สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนพ.ศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า จากเหตุระเบิดบริเวณชายแดนเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากทั้งสองประเทศต่างมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ทั้งในด้านการค้าวัฒนธรรมและความมั่นคงแม้จะมีเหตุการณ์ความขัดแย้งเป็นระยะระยะแต่ไทยและกัมพูชาก็ยังคงพยายามรักษาความสัมพันธ์อันดีต่อกันในภาพรวม เหตุการณ์ระเบิดที่ชายแดนครั้งนี้ แม้จะสร้างความตึงเครียดในช่วงต้น แต่ในอีกมุมหนึ่งก็กลายเป็นโอกาสสำคัญให้ทั้งสองประเทศได้กลับมาทบทวนความร่วมมือด้านความมั่นคงและการป้องกันเหตุซ้ำในอนาคต หลังจากเกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทย ใกล้กับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา หน่วยงานความมั่นคงของไทยได้เร่งตรวจสอบเบื้องต้น พบว่ามีทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิด โดยในช่วงแรกไทยตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่ แต่เมื่อมีการประสานข้อมูลเพิ่มเติม ฝ่ายกัมพูชาได้ชี้แจงว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวน่าจะเป็นของเก่าที่หลงเหลือจากยุคความขัดแย้งเมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งยังไม่ได้รับการเก็บกู้ทั้งหมด การสื่อสารระหว่างทั้งสองประเทศในช่วงนี้แม้จะมีความตึงเครียด แต่ก็ยังอยู่ในกรอบขององค์การทูตไม่มีการใช้กำลังตอบโต้หรือเคลื่อนกำลังเพิ่มเติมอย่างรุนแรง ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายในการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยไม่จำเป็น รัฐบาลไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศและกองทัพบกได้ออกแถลงการย้ำว่า ประเทศไทยให้ความสำคัญกับการรักษาความสงบตามแนวชายแดน และพร้อมจะร่วมมือกับกัมพูชาในการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้ได้คำตอบที่โปร่งใสและยุติธรรมต่อทุกฝ่าย ส่วนรัฐบาลกัมพูชาก็ได้แสดงท่าทีในเชิงสร้างสรรค์ โดยยืนยันว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้เกิดความเข้าใจผิด และพร้อมให้ทีมเทคนิคเข้าร่วมภารกิจตรวจสอบร่วมกับฝ่ายไทย ท่าทีดังกล่าวทำให้สถานการณ์ที่เคยดูตึงเครียดในช่วงแรกเริ่มคลี่คลายลงบ้าง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยและกัมพูชามีความร่วมมือด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนอยู่แล้ว โดยเฉพาะในด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่จากช่วงสงครามเย็น ซึ่งองค์กรระหว่างประเทศอย่าง ยู เอ็น ดี พี และศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชา ซี เอ็ม เอ ซี ก็มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนเหตุการณ์ครั้งนี้จึงสะท้อนให้เห็นว่าการดำเนินงานดังกล่าวยังคงต้องได้รับการสนับสนุนและขยายผลมากขึ้น เพื่อให้แนวชายแดนไทยกัมพูชาปลอดภัยในระยะยาว แม้ข้อตกลงสันติภาพที่ลงนามกันเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะถูกระงับชั่วคราวเพื่อทบทวนแต่หลายฝ่ายเชื่อว่าทั้งสองประเทศจะสามารถกลับมาเจรจาได้ในไม่ช้า เพราะผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของประชาชนทั้งสองฝั่งขึ้นอยู่กับความสงบตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่การค้าชายแดน เช่นอรัญญประเทศปอยเปตและช่องสงามอุดรมีชัยที่มีการค้าขายและท่องเที่ยวอย่างคึกคัก ความสงบจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทั้งสองรัฐบาลต้องให้ความสำคัญอย่างสูงสุด ด้านสังคมพลเมืองของทั้งสองประเทศก็มีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลใช้สติและสันติวิธีในการแก้ไขปัญหา หลายองค์กรภาคประชาชนและสื่อมวลชนเสนอให้มี คณะทำงานร่วม เพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างถาวร และสร้างฐานข้อมูลร่วมระหว่างสองประเทศ การเคลื่อนไหวในลักษณะนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักในระดับสังคมว่า ความขัดแย้งไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยอารมณ์หรือการกล่าวหา แต่ต้องใช้ความร่วมมือความจริงใจและการสื่อสารอย่างเปิดเผย ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เห็นว่าไทยและกัมพูชาไม่น่าจะยกระดับความตึงเครียดไปถึงขั้นแตกหัก เพราะทั้งสองต่างมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้น โดยเฉพาะในโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เอส อี แซด ตามแนวชายแดนรวมทั้งความร่วมมือด้านแรงงานการลงทุนและการค้าข้ามแดนรัฐบาลของทั้งสองประเทศจึงมีแรงจูงใจสูงในการรักษาความสัมพันธ์เชิงบวก เหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้อาจกลายเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดกลไกความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม จากการสังเกตของสื่อในภูมิภาคหลังเกิดเหตุไม่กี่วันทั้งสองประเทศได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าหารือผ่านช่องทางการทูตโดยตรง รวมทั้งเปิดโอกาสให้สังเกตการณ์จากสหประชาชาติและองค์กรระหว่างประเทศเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุ นี่เป็นสัญญาณบวกที่แสดงให้เห็นว่า แม้จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ทั้งไทยและกัมพูชายังคงเลือกแนวทางสันติ และยึดหลักความร่วมมือมากว่าการเผชิญหน้า ในมุมของประชาชนเหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนตระหนักถึงความสำคัญของสันติภาพตามแนวชายแดน ซึ่งไม่ใช่เพียงเรื่องของรัฐบาลหรือกองทัพเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของชีวิตประจำวันของผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าหรือเด็กนักเรียนทุกคนล้วนต้องการความปลอดภัยและโอกาสในการดำเนินชีวิตอย่างปกติ การร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่อง และการสื่อสารระหว่างประเทศที่โปร่งใส จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้พื้นที่เหล่านี้กลับมาสงบถาวร แม้เหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาสั่นคลอนชั่วขณะ แต่ก็ไม่ควรถูกมองในแง่ลบเพียงด้านเดียว เพราะในทางกลับกันมันได้เปิดโอกาสให้ทั้งสองประเทศได้ รีเซ็ต ความเข้าใจซึ่งกันแอละกันและสร้างระบบป้องกันที่เข้มแข็งกว่าเดิม รัฐบาลไทยแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบและความรอบคอบในการจัดการ ส่วนรัฐบาลกัมพูชาก็มีท่าทีที่ยืดหยุ่นและยินดีให้ความร่วมมือ ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่ทางการทูตของทั้งสองประเทศ เมื่อพิจารณาโดยรวมเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือรูปแบบใหม่ที่อาจสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับภูมิภาคได้ ไทยและกัมพูชาต่างเรียนรู้จากอดีตและเห็นคุณค่าของสันติภาพในปัจจุบัน การสื่อสารอย่างเปิดเผยการยึดมั่นในหลักการทูตและการให้ความสำคัญกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน คือแนวทางที่จะนำพาทั้งสองประเทศให้ก้าวผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดี ดังนั้นเหตุการณ์ระเบิดชายแดนที่ดูเหมือนเป็นปัญหาในตอนแรก อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนแห่งความเข้าใจ ที่จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกว่าเดิม เพราะในท้ายที่สุดแล้วทั้งประเทศไทยและกัมพูชาต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือการสร้างภูมิภาคที่สงบมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองร่วมกันอย่างแท้จริง หลังจากเหตุการณ์ระเบิดชายแดนเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดขึ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสองประเทศได้เร่งดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่อาจบานปลายเป็นความขัดแย้งในระดับทวิภาคี การสื่อสารระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชามีความถี่และเข้มข้นมากขึ้น โดยมีการตั้งคณะกรรมการร่วมด้านความมั่นคงชายแดนขึ้นมาใหม่ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างโปร่งใสและรายงานผลต่อทั้งสองรัฐบาลโดยตรง ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับการชื่นชมจากประชาคมระหว่างประเทศ เนื่องจากแสดงถึงความพยายามในการแก้ไขปัญหาด้วย การพูดคุยและหลักการทูต มากกว่าการตอบโต้ด้วยกำลัง ฝ่ายไทยโดยกระทรวงกลาโหมได้ส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี เข้าไปตรวจสอบพื้นที่พร้อมกับเชิญผู้แทนจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชา ซี เอ็ม เอ ซี เข้าร่วมสำรวจร่วมกันในภารกิจนี้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าทั้งสองประเทศจะได้รับข้อมูลจริงที่ตรงกัน ไม่ถูกบิดเบือนหรือใช้เป็นข้ออ้างทางการเมือง การดำเนินการในลักษณะนี้ถือเป็นสัญญาณของความร่วมมือข้ามพรมแดนเชิงสร้างสรรค์ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักในภูมิภาคที่มีประวัติความขัดแย้งทางชายแดนยาวนาน ทางด้านกัมพูชาเองก็ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ โดยสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชากล่าวย้ำว่ากัมพูชาไม่มีเจตนาในการละเมิดอธิปไตยของไทย และพร้อมให้ความร่วมมือเต็มที่ในการพิสูจน์ข้อเท็จจริง พร้อมทั้งเสนอแนวคิดให้มีการจัดตั้ง เขตปลอดทุ่นระเบิดถาวร ตลอดแนวพรมแดนในเขตที่ยังมีความเสี่ยงสูง ซึ่งข้อเสนอนี้ได้รับการตอบรับในเชิงบวกจากฝ่ายไทย และมีแนวโน้มว่าจะถูกนำเข้าสู่การหารือระดับรัฐมนตรีในระยะต่อไป สื่อทั้งในและต่างประเทศหลายสำนัก เช่นรอยเตอร์ อัลเจเซรา และเดอะการ์เดียนได้รายงานตรงกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้แม้จะสร้างแรงกระเพื่อมในเชิงการทูต แต่ก็ทำให้ทั้งสองประเทศต้องหันกลับมาเน้นการป้องกันความปลอดภัยร่วมกันมากขึ้น เพราะยังมีพื้นที่ตามแนวชายแดนกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรที่ยังไม่ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดเก่าซึ่งฝังอยู่ตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นจนถึงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งที่ผ่านมาองค์กรระหว่างประเทศได้พยายามผลักดันให้มีการเก็บกู้ แต่ยังคงเหลือพื้นที่เสี่ยงอยู่จำนวนไม่น้อย การนำเหตุการณ์ครั้งนี้มาเป็นแรงผลักดันเพื่อขับเคลื่อนโครงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแบบบูรณาการจึงถือเป็นก้าวสำคัญของทั้งสองประเทศ ในด้านสังคมภายในประเทศไทยกระแสความเห็นของประชาชนส่วนใหญ่เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการด้วยความใจเย็นและรอบคอบ ประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์และสระแก้ว ต่างรู้ดีว่าความสงบคือหัวใจขององค์การดำรงชีวิต เพราะหลายชุมชนพึ่งพาการค้าขายกับฝั่งกัมพูชาเป็นหลัก หลายครอบครัวมีเครือญาติข้ามพรมแดน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของประชาชนระดับรากหญ้านั้นแน่นแฟ้นและไม่ต้องการให้ปัญหาทางการเมืองทำลายความไว้วางใจที่สั่งสมมานาน องค์กรภาคประชาชนและกลุ่มเยาวชนในจังหวัดชายแดนได้จัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ เช่นการจุดเทียนและปล่อยลูกโป่งเพื่อเรียกร้อง สันติภาพไร้ทุ่นระเบิด และส่งสารถึงรัฐบาลทั้งสองประเทศให้เดินหน้าในแนวทางสันติ หลายโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนยังได้ร่วมรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากทุ่นระเบิด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำในอนาคต ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังของสังคมพลเมืองในการส่งเสียงแห่งสันติภาพที่ทรงพลังยิ่งกว่าการใช้กำลัง ในส่วนของสื่อไทยรัฐบาลได้ขอความร่วมมือให้สื่อมวลชนรายงานข่าวอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือสร้างกระแสชาตินิยมเกินจำเป็น การบริหารจัดการข้อมูลในภาวะวิกฤตถือเป็นจุดแข็งของรัฐบาลไทยในครั้งนี้ เพราะช่วยลดความร้อนแรงทางอารมณ์ของสังคมได้มาก ขณะเดียวกันฝ่ายสื่อกัมพูชาก็ได้เสนอข่าวในลักษณะคล้ายกัน โดยเน้นย้ำว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศจะต้องไม่ถูกทำลายเพราะเหตุการณ์เพียงครั้งเดียว จากการประเมินของนักวิชาการด้านความมั่นคง พบว่าปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์ไม่ลุกลามเป็นเพราะผู้นำทั้งสองประเทศมีวิสัยทัศน์และประสบการณ์ทางการทูตสูง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไทยได้แสดงท่าทีมั่นคงแต่ไม่แข็งกร้าว และให้ความสำคัญกับการพูดคุยในระดับคณะกรรมการร่วมมากว่าการประกาศมาตรการตอบโต้ทางทหาร ส่วนสมเด็จฮุนมาเน็ตก็เน้นการสื่อสารเชิงบวกและการรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านในอาเซียน ภาพลักษณ์เช่นนี้ส่งผลให้ทั้งสองประเทศได้รับการยอมรับจากประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆว่าเป็นแบบอย่างของการบริหารความขัดแย้งอย่างสันติ ต่อมาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศได้จัดการประชุมร่วมในจังหวัดเสียมราฐ โดยมีผู้แทนจากองค์การสหประชาชาติและสหภาพยุโรปเข้าร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ ผลการประชุมเป็นไปในทิศทางที่ดี โดยทั้งสองฝ่ายตกลงจะเริ่มโครงการ เขตความร่วมมือเพื่อสันติภาพชายแดน Border Peace Cooperation Zone เพื่อให้พื้นที่ชายแดนกลายเป็นเขตปลอดภัยสำหรับประชาชน และเปิดโอกาสให้มีการค้าขายการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้น การประชุมครั้งนี้ยังได้ข้อสรุปเพิ่มเติมว่า ไทยและกัมพูชาจะร่วมมือกันสร้าง ศูนย์ประสานงานด้านความปลอดภัยชายแดนถาวร เพื่อใช้เป็นจุดกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างทหาร ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของทั้งสองประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดความเข้าใจผิดในอนาคตและสร้างความไว้วางใจระยะยาว นอกจากนี้ยังมีการหารือเรื่องงบประมาณร่วมสำหรับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและฝึกอบรมเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ ซึ่งจะช่วยสร้างงานให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย ในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์เหตุการณ์ครั้งนี้อาจส่งผลดีทางอ้อมต่อเศรษฐกิจชายแดน เพราะทำให้รัฐบาลทั้งสองประเทศหันมาให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานและการค้าชายแดนมากขึ้น การประกาศเขตปลอดทุ่นระเบิดและการพัฒนาเส้นทางคมนาคมใหม่ๆจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดน เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนและดึงดูดนักลงทุนจากภาคเอกชนที่เห็นศักยภาพของพื้นที่นี้ในฐานะ ประตูเศรษฐกิจของอาเซียน ประชาคมอาเซียนเองก็ออกแถลงการชื่นชมความร่วมมือของทั้งสองประเทศ พร้อมยกย่องว่าไทยและกัมพูชาเป็นตัวอย่างของประเทศที่สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส และใช้เหตุการณ์ไม่คาดคิดเป็นแรงผลักดันในการสร้างสันติภาพถาวรในภูมิภาค ซึ่งสอดคล้องกับหลักการของกฎบัตรอาเซียนที่เน้นการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังเหตุระเบิด ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็เริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติ ความเชื่อมั่นของประชาชนตามแนวชายแดนค่อยๆฟื้นตัวการค้าขายกลับมาคึกคักอีกครั้ง และมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างเยาวชนไทยและกัมพูชาในหลายจังหวัดเพื่อแสดงถึงมิตรภาพระหว่างประเทศ ความร่วมมือเหล่านี้สะท้อนว่าแม้จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่จิตวิญญาณแห่งสันติและมิตรภาพของสองประเทศเพื่อนบ้านยังคงแข็งแกร่ง ในภาพรวมเหตุการณ์ระเบิดชายแดนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ความขัดแย้ง เท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนแห่งสันติภาพ ที่สอนให้ทั้งสองประเทศเห็นความสำคัญของความร่วมมือ การสื่อสารที่โปร่งใสและการมองไปข้างหน้าร่วมกัน ไทยและกัมพูชากำลังเดินบนเส้นทางใหม่ของความเข้าใจ ซึ่งจะกลายเป็นรากฐานสำคัญของความมั่นคง และความรุ่งเรืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคตอย่างแน่นอน